สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับวิธีการคำนวณสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกร้อยบนบวกสิบบนสามครั้งบวกหน่วยบนนะครับบวกสิบล่างสองครั้งบวกหน่วยล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับงวดแรกคำนวณได้เลขแปดนะครับแล้วผลรางวัลออกแปดห้านะครับ เลขแปดตัวนี้ เข้าในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับ แล้วสองตัวล่างออกศูนย์หกเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดนะครับ สองตัวล่างงวดนี้ออกแปดเจ็ด แปดเข้าที่หลักสิบล่าง งวดถัดมาคำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ออกสองศูนย์เข้าหลักหน่วย แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกศูนย์หก เข้าหลักสิบ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งเข้าหลักหน่วยล่าง แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับ สองตัวล่างออกสองหกเข้าที่หลักหน่วยล่าง งวดถัดมาคำนวณได้เลขศูนย์ แล้วก็สองตัวล่างออก ห้าศูนย์เข้าหลักหน่วย งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับตัวเดียว แล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสามเข้าที่หลักสิบล่าง แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกสามหนึ่งเข้าหลักหน่วย สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดรวดนะครับยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่ในวันนี้นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านนะอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางสูตรจะใช้ หลักแสนนะครับหลักแสน คือเลขห้า บวกหลักหมื่นเลขศูนย์บวกหลักพันเลขหก บวกร้อยบนเลขสาม บวกสิบบนสามครั้งสามห้าสิบห้า บวกหน่วยบนเลขหก บวกสิบล่างสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกหน่วยล่างคือเลขหนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสองบวกสองได้สี่แล้วบวกห้า บวกห้าคงที่ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกอีกหก สามห้า สามสิบห้า บวกอีกหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสาม สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวกห้า ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่ สูตรนี้ งวดใหม่ ในวันที่สิบหกกันยายนนะครับวิ่งล่างตัวเดียวคำนวณได้เลขสี่ อ่าเลขสี่นะครับถ้ามานะครับเนี่ยจะมาหลักไหนก็ต้องรอติดตามรับชมใน เย็นนี้ถึงจะรู้คำตอบนะครับ เพราะว่าวิ่งล่างตัวเดียวเนี่ยผมลงให้ไปน่าจะสองสูตรแล้วนะครับสูตรแรกเนี่ย น่าจะเป็น เลขศูนย์นะนะครับ สูตรแรกนี้น่าจะเป็นเลขศูนย์ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าอยู่ที่หน้าไหนนะครับ แล้วก็ สูตรเก่าที่เคยลงให้นะครับ นี่ครับวิ่งล่างตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะเข้ามา ตั้งแต่แปดห้าเหมือนกันนะครับได้เลขศูนย์ นะได้เลขศูนย์ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองแล้วกันนะครับสูตรนี้ผมให้เป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี้ได้ได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขศูนย์ ส่วนสูตรนี้ผมให้เป็นสูตรที่สองแล้วกันนะครับ เป็นโค้งสุดท้าย ได้เลขสอง สูตรนี้ ก็เข้าตั้งแต่แปดห้าเหมือนกันแต่ได้เลขสี่นะครับ ดังนั้นทั้งสองสูตรถ้า เอามาเทียบกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ได้แปด เหมือนกันนะครับได้แปดเหมือนกันงวดแรกนะครับแปดเหมือนกันได้หกเหมือนกันนะครับ งวดนี้เจ็ดแปดออกแปดเจ็ดงวดนี้ศูนย์ศูนย์ออกสองศูนย์งวดนี้หกศูนย์ออกศูนย์หก นะครับ งวดนี้เก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่ง งวดนี้ได้เลขหกเหมือนกันนะครับออกสองหก ห้าศูนย์ออกห้าศูนย์หกหกออกหกสาม สามหนึ่งนะครับสามหนึ่งออกสามหนึ่ง งวดนี้ ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่เออจะออกอะไรนะครับ รอดูช่วงเย็นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับจะเอาสูตรวิ่งล่างสูตรที่หนึ่ง หรือจะเอาสูตรที่สองในโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับ ผิดถูกนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับผมดังนั้นต้องรอดู ในช่วงเย็นนะครับ ก็จบไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะบ่ายโมง กว่าๆแล้วนะครับ ก็ลงไปจนกว่าสูตรที่ทำเอาไว้มันจะหมดนะครับ ส่วนสูตรที่ท่านผู้ชมขอมานะครับบางสูตรก็อาจจะไม่ทันนะครับ ช่วงท้ายก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ช่วงเย็นใครซื้อสลากเลขอะไรไว้ ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ บางท่านก็ ซื้อศูนย์สี่ไว้นะครับ บางท่านก็อาจจะซื้อเลขอื่นนะครับ ก็ต้องรอดูว่าใครจะโชคดีนะครับ ช่วงเย็น บางคนก็อาจจะถามผมนะ เอ๊ะอะไรให้เลขเด่น ให้ท่านผู้ชมดูแล้วตัวเองซื้อหรือเปล่า <laughs> ตัวเองซื้อหรือเปล่านะครับ ซื้อนะครับ นี่อย่างในอย่างในชุดสรุปนะครับ ผมก็เน้นอยู่ที่ศูนย์สี่ นะครับ เน้นอยู่ที่ศูนย์สี่ วิ่งล่างตัวเดียวสองสูตรนะครับ และสลากผมก็ซื้อเหมือนกันนะ ผมก็ซื้ออยู่ศูนย์สี่นะครับ เอาไว้ลุ้นนะครับ ผิดถูกก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ชอบก็ซื้อนะครับ ซื้อเผื่อเผื่อสูตรมันเข้า แต่ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ ถ้าดวงไม่ดีก็คงไม่ถูกนะครับ เอาก็ พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ